ข้อควรระวังก่อนดาวน์โหลดแอป
อย่างแรกสุดนะครับ ต้องมีสติก่อนเลยนะครับ เรื่องแบบนี้มีข่าวออกเยอะมาก ข้อสำคัญสิ่งที่เขาทำให้เรามีเชื่อเขาเนี่ย เขามักจะมีข้อมูลบางส่วนที่ถูกต้องของเราเลยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเราบางส่วนแล้ว ก็อาจจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือผู้เกี่ยวข้องที่แท้จริงนะครับ นี้ต้องมีสตินิดหนึ่งนะครับ ข้อสองนะครับที่อาจจะช่วยได้ทางเทคโนโลยีก็คือว่าอย่าติดตั้งแอปพลิเคชัน ที่ไม่ได้มาจาก Official ของ iOS ก็จะเป็น App Store นะครับ ของ Android ก็เป็น Play Store ถ้าไม่ได้มาจากสองแหล่งนี้ก็ไม่ควรลงนะครับ ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะครับ ถ้ามาจากสองแหล่งนี้ดูนิดนึงนะครับ ยอดดาวน์โหลดเป็นยังไง รีวิวเป็นยังไง ถ้ายอดดาวน์โหลดน้อยๆ รีวิวมีข้อน่าสงสัย หลีกเลี่ยงแอปพวกนี้จะดีที่สุดครับ